พี่ค่ะ
พี่บาสนี่
มาให้คนแรกนี่ จะเล่นอะไรกูอีกอะ บอกไม่เล่นไม่เล่นโอ้จริงจังจริงจังเลย มึงจะว่ากูจริงเหรอไอ้เต๋า
นอน นอนไหนนอนนั่นไปไหนก็ไปด้วยกัน
อ๋อ
เป็นไปมาด้วยกันตลอด
นี่คือกูกูเป็นพี่มึงไงกี่ปีกี่ปี
สามปี
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ครับ
จะตายยี่สิบสี่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไหว้คนอื่นก็จะไป
เออล้อเล่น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 
พี่บาส
ขอบคุณครับ
เล่นตบหงตบหัวอะไรกันก็อย่าถือนะเราก็เล่นกันมาหลายปีนะพี่
พี่แบงค์พี่แบงค์
ครับครับ โอเคนะเราก็นะพี่เราก็รักกันเหมือนเดิมนะ เล่นอะไรเนี่ย
กูต้องถามมึงมากว่ามึงเล่นอะไรเนี่ย
มึงเล่นอะไรฟึดฟึดปัดปัดเนี่ย
มึงเล่นอะไรกับกู
ฮะ
มึงเล่นอะไรกับกูเนี่ย
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
รถน้ำน้ำขวดเมื่อไหร่
ครับ
พันรถขนาดนี้มึงก็เทให้หมดขวดเลยก็ได้
ได้ดิ มึงไม่บอกกูเลย อ่าหมดขวดแล้ว อ้าว พระองค์ท่าน
ฮะ
กลับบ้านกลับเมืองเราเถอะพระเจ้าค่ะ กลับบ้านกลับเมืองเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์ท่านไหนอ่ะ
ฮะ
คุณมาหาใครครับ
มาหาพระองค์นั่นแหละ
องค์ไหนเนี่ย
นี่ไงองค์กมลสิงห์อ่ะ
ใครอ่ะ กมลสิงห์
ตอนนี้เสด็จพ่อพระองค์นะให้
เดี๋ยว
ให้ผมท่านมาตามพระเจ้าค่ะ
ผิดคนแล้วผมชื่อเสียงสาร
ฮะ
ผมเสียงสาร
เสียงสารไหนไม่ส่งเดชส่งเล่า
ผมชื่อเสียงสารครับพี่
โอ้ไม่ใช่หรอกเนี่ยจำได้
จำได้ใครอ่ะ
จำได้แกนั่นแหละ
ใครล่ะ
กมลสิงห์อ่ะ
ผมบอกว่าผมชื่อเสียงสาร
กมลสิงห์
เสียงสารเสียงสาร
กมลสิงห์ กมลสิงห์
เฮ้ย ไอ้เนี่ยรองเท้าแตะ ไปเลย เดี๋ยวใส่แม่งซะนี่
มึง